สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Minecraft Mod Beyound Depth นั่นเอง Return นะ โอเคมา เดี๋ยวเรามาสร้างโลกกันเลย ผมจะตั้งชื่อว่าชื่อที่แปลกใหม่ก็คือชื่อว่าหน่วยนั่นเองนะครับหน่วยเขียนยังไงวะผมตั้งชื่อว่า no one ดีกว่านะครับ no one เฉยๆเลยนี่ no แล้วก็ one นี่ no one ไม่หนึ่งนี่ครับตั้งชื่อโง่ๆอย่างนี้เลยแล้วก็ผมจะปรับ auto chest ด้วยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวของจะตกนะครับ seed ผมก็จะเขียนเป็น seed ชื่อผมแล้วกันนะครับมา ชื่อผมแล้วกัน off game เฉยๆเลย แล้วก็ bonus chest นี่ผมจะไม่เปิดนะมาเรามาเริ่มกันเลยครับ มาครับเรามาโหลดโลกกันแล้วตอนนี้เราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันโอ่โถงนะครับแต่ว่าเราจะเจอแกะข้างหน้า ผมจะเริ่มตัดไม้แถวนี้ก่อนดีกว่านะครับ มาไอ้พวกแกะนี่ก็ไม่รังควานสักทีผมจะตัดไม้แล้ว ตัดไม้เสร็จแล้วตอนนี้ขวานพังเรียบร้อยครับแต่ว่าตอนนี้แม่งหิวโคตรเลยผมว่าผมจะทำเขียงก่อนนะเพื่อหั่น pumpkin นะครับแต่ว่าโอเคอ๋อเรียงงี้ครับโอเคผมต้อง craft ไอ้นี้ก่อนมา เอาไม้กูมีอันเดียวครับมา โอเคสี่ แล้วก็ stick อย่างนี้ ได้แล้วเขียง วางเขียงแล้วก็โอเคแล้วก็ craft มีดครับแบบมีดครับอย่างนี้ครับ มีดแล้วก็แบบนี้ โอเคแล้วเราก็ เอา pumpkin มา ไม่ใช่ pumpkin มา pumpkin มาวางบนเขียงแล้วก็ตัด เรียบร้อยได้ pumpkin แล้วนี่ pumpkin slice ครับกินเลย เกือบไปแล้ว หน้าเทาจะจัด โอเคถือว่าได้อยู่มาเลยเราผ่านได้หมดเลยแล้วกัน โอเคเรียบร้อยตรงนี้ได้มา8ชิ้นครับถือว่ายังพอ ประทังชีวิตได้อยู่ เดี๋ยวผมจะเริ่มสำรวจแล้วกันแต่ว่าก่อนอื่นผมขอ นอนก่อนดีกว่าตอนนี้พระอาทิตย์มันเริ่มค่ำแล้ว เพราะตอนนี้เรามีหนังแกะเฮ้ยทุยขนแกะแล้วด้วย มาเดี๋ยวเรา craft เตียงเลยดีกว่า craft เตียงน่าจะ craft ง่ายนะโอเคเรานอนก่อนครับ Sweet Dream ตอนนี้แต่ว่าใน mod นี้มันจะต้องรอให้เช้านะเพราะฉะนั้นก็ต้อง รอกันไปครับโชคดีที่ไม่มี monster ที่ในคืนแรก เสียงตัวอะไรไม่รู้เมื่อกี้อ๋อ monster มีตัวตลกตรงนู้นด้วยว่ะโอเคผมว่าเดี๋ยวเราย้ายที่กันเลยดีกว่าตรงนั้นมี Super Destroyer Skull Bone ด้วยนะครับเรารีบไปดีกว่าครับเดี๋ยวเราจะเปิดแผนที่ดูแล้วกันนะสุดที่เราจะไปมันตรงไหนดีผมจะไปประมาณแถบแถบ ข้างบนแล้วกันนี่แถบข้างหลังเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่มันมีชายหาดครับเผื่อมันจะมี พวก หมู่บ้านอะไรนะเราจะได้ไปฟาร์มได้ครับเฮ้ยตรงนั้นมี pumpkin โอเคเราต้องขุด pumpkin ด้วยระหว่างทางไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหิวตายนะครับประมาณ2อันกำลังดีเฮ้ยแมงมุมแมงมุม เราจะ ไฟก่อนเป็นการประเดิมโอ้โหกูติดสถานะเลือด bleed ลมหายใจหอมสดชื่นโอ้โหผมติดสถานะไอ้นี้เลยว่ะสถานะเลือดไหลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถืออาหารไว้ในช่องเมื่อไหร่แล้วก็มันจะแย่งอาหารเราได้นะไอ้นกนางนวลเมื่อกี้เฮ้ยข้างบนนั้นมี ต้นซากุระว้าว อาจจะมีหมู่บ้านก็เป็นได้นะเนี่ยนะแล้วผมสามารถหั่นเนื้อได้ไหมวะ อ๋อได้โอเคเราสามารถหั่นเนื้อได้ว่ะแต่ถ้าเราจะให้ได้เยอะกว่านี้ผมว่าเราต้องใช้มีดอีโต้นะ ภารกิจของเราใน part นี้ก็คือไม่มีนะจะพยายามล่อนเล่ไปเรื่อยๆแล้วกันจนกว่าเราจะเจอหมู่บ้านนะครับเราจะได้มีลงหลักปักฐานได้เพราะผมอยากจะ มีบ้านอยู่ใกล้ๆ villager นั่นเอง เฮ้ยนี่ไงใกล้ๆมีหมู่บ้านนี่ ใกล้ๆมีหมู่บ้านนะผู้ชมนี่ข้างหน้าโอเคสวยแล้วก็เดี๋ยวผมไปแวะตรงนี้ก่อนแล้วกันไอ้บ้านไม้ตรงเนี้ยทางขวาเนี่ยครับแวะก่อน เราจะต้องแวะนะครับเผื่อมีอะไรสำคัญสำคัญก็ได้เก็บไปด้วย มีผึ้งอยู่ด้วยนะครับต้องระวังดีๆ อาจจะโดนต่อยได้บอกเลยว่าถ้าโดนต่อยโดนผึ้งต่อยนะผึ้งต่อยผึ้งเจ็บผึ้งต่อย มุกกี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเจอวัวไบซันด้วยครับว้าวสุดยอดอลังการเลยตรงวัวตรงนี้คืออันตรายมากแล้วอย่าเข้าใกล้ไม่งั้นมันจะ คอขวิดเราได้นะครับเราต้องระวังนะครับคืนที่2เนี่ยผมว่ามันน่าจะเริ่มมี monster แล้วเพราะฉะนั้นโชคดีที่เราเจอหมู่บ้านครับแล้วก็หีบ อุ้ยมีรองเท้าแมว Kitty Slippers ว้าวมันจะช่วยในการเดินช้าไม่เดี๋ยวประมาณว่าตีนเบาครับเท้าเบาโอเคผมใส่แล้วกันเพราะว่ายังไงของมันก็ต้องสำคัญผมรู้ไปหมดแล้วกันนี่มารองเท้าแมวใส่เลยรองเท้านี้ก็จะไล่ creeper ด้วยนะครับเฮ้ยผมได้สร้อยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย Armatural Artistic นะครับผมบอกเลยว่าภาษาอังกฤษกด2กด3เลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเตียงก็ผมมีเตียงแล้วแต่ว่าผมเอาเตียงแดงดีกว่าเตียงแดงแม่งสวยกว่า นี่ถึงหมู่บ้านแล้วครับเดี๋ยวเราบ้านหลังแรกตรงนี้เลยแล้วกันสำรวจก่อน ถ้าผมจะยึดบ้าน NPC ผมจะยึดบ้านที่สูงที่สุดแล้วกันนะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่เท่นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่เพราะว่ามันมองเห็นชัดเฉยๆเฮ้ยตรงนั้นทาน นี่บ้านหลังแรกมาลองดูว่ามันจะมีของอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวผมขุดไอ้พวก นี่ไม่รู้ว่า hay bale นะครับเพราะว่าจะไปทำเป็นนี่ไง first village หมู่บ้านครั้งแรกตรงนี้ก็จะมีหีบด้วยใช่ไหมนี่ไงว่าแล้วโอ้โหนี่เหล็ก สวยโอเคผม craft pickaxe เหล็กเลยแล้วกัน ไหนๆก็มาแล้วไม่กักของแล้วมาเราจะ craft pickaxe เหล็กเลยครับไหนๆก็ได้เหล็กมา3ชิ้นพอดีแล้ว เอาไว้ขุด diamond นั่นเองจัดมา1ชิ้นตอนนี้ของเราค่อนข้างที่จะแน่นแล้วนะครับแต่ว่าเรายังเหลืออยู่2ช่องเพราะฉะนั้นเราจะ สำรวจบ้านหลังนี้ต่อแล้วกันแล้วก็ค่อยไปหาบ้านอยู่แล้วก็ craft หีบนะครับชั้นบนมันจะมีของนะเนี่ยนี่ไงหูของเต็มเลยอะไรวะ นี่เสือช้างครับผม Unbreaking 2โอเค loot มาแล้วกันอันนี้ก็มี Protection 3 Projectile Protection นะไอ้นี่หนังสือ quest นี่ผมเก็บไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ามันเกะกะช่องนะครับอันนี้ก็มีนี่ Potion Resistance นะผมกันพิษมีชั้นด่านฟ้าอีกครับ ชั้นนี้มีหีบอุ้ยมีเพชรว้าวสวยมีเป็นไม่รอบเป็นบล็อกเลยว่ะไม้ไปเอาเพชรมานี่ Diamond ได้แล้วไปครับเดี๋ยวเราหาบ้านกันดีกว่าเอาเอ้ยผมเอาหลังสีม่วงดีกว่าเนี่ยสีม่วงแล้วก็เด่นนะครับเนี่ยเป็นบ้านของนักปรุงยานะครับบ้านนี้บ้านของผมก็จะให้ NPC อยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์แล้วกันเดี๋ยวแรกเราวางหีบก่อนปุ๊บ7อัน เป็นอุปวิริยะนี่มันระวางตรงนี้เลยแล้วก็ เซตโอเค เดี๋ยวเรามาเก็บของก่อน นี่เก็บไปหมด แล้วก็วางเตียงครับ save เตียง เตียงผมจะ save ไว้ตรงนี้แล้วกันนี่ตรงใกล้ๆประตู นี่วางไว้นี่ เป็น เอ้าตอนกลางคืนแล้ววะ โอเคไปเจอกันตอนเช้า มาเช้าอีกวันนึงนะครับ เป็นวันที่ ตอนนี้เป็นวันที่2แล้วไหนวะ นี่วันที่2แล้วครับ เดี๋ยว part นี้เราจะทุย part นี้อะไรล่ะ วันนี้เราจะออกไปสำรวจหมู่บ้านให้ครบแล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเราสำรวจบ้านที่เราอยู่ก่อนดีกว่า นี่มีประตูชั้นนี้อยู่ ชั้น2ครับ มีที่ปรุงยาจัดมาเลย Let's get to work แล้วก็มีหงหีบอะไรเราก็จะเก็บของสำคัญอย่างเช่นแครอทหรือว่า hay bale นั่นเองครับผมหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรวะผมลืมอ่ะมัดรวงข้าวนะเออรวงข้าวอะไรวะเนี่ยเอ้ยเหมือนเป็นที่ทดลองแล้วตรงเนี้ยดูดิมี soul sand ด้วย soul sand สุดยอดไปเลยผมกลับบ้านด้วยแล้วกัน <laughs> เก็บมาด้วย soul sand นี่ก็มีบทบาทสำคัญนะผมใน mod นี้นี่แล้วก็มี golden apple สวย จะได้มา healing โหอะไรวะเนี่ยเจอลูกตาด้วยครับ Crow's Eye ชั้นบนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวเรากลับไปชั้นล่างดีกว่าโอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนหีบเราหีบนี้เก็บให้หมดเฮ้ยผมรู้สึกว่าเหมือนมี golem โดนอะไรตีว่ะอ้าวไม่มี <laughs> สงสัยจะติด bug ตรงนี้มี hay bale อีกแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาเก็บแล้วกัน เก็บเลยดีกว่าโอเคผม craft ไอ้รวงข้าวนี่เลยดีกว่านะเนี่ย แล้วก็เอา wheat มาด้วยเราจะ craft เป็นขนมปังครับเพราะว่าขนมปังนี่ถือว่าให้พลังงานเยอะเหมือนกันนะเรียงหน้ากันมาเลยนี่โหได้ชุดหนึ่งกับอีก7อันว่ะสวยตรงนี้มีหีบใต้บ้าน สวย มีเพชร เราจะสามารถทำทวนบัลลังก์ได้นะครับถือว่าเป็นอาวุธที่ร้ายกาจพอสมควรใน mod นี้นะ เป็นอาวุธที่ผมชอบใช้เลยนะครับ โอเคผม mark ในแผนที่ไปก่อนว่านี่คือบ้านผมแล้วกันนะผมจะตั้งเป็นสีดำแล้วกันสีขาวดีกว่ามาสีขาวเด่นดีเขียนว่า home มาซาร่าแล้วกัน ไปดูบ้านหลังเล็กแล้วกันนะเผื่อจะมีของนะครับอันนี้โหเปิดประตูไว้แล้วกันนะบ้านไหนที่สำรวจแล้วเราจะได้ไม่งงครับ หนังสือนี่ก็สำคัญนะเก็บมาด้วยนะครับเพราะว่าเราไปทำชั้นหนังสือได้ในภายภาคหน้านะหรือว่าในอนาคตนะครับเฮ้ยข้างล่างเป็นบ้านของช่างตีเหล็กนี่หว่า เฮ้ยหรือเปล่าวะหรือช่างขนแกะวะผมจำไม่ได้น่าจะเป็นช่างขนแกะนะ โอเคไปเดี๋ยวเรา กลับบ้านก่อนมาเก็บของแล้วก็ craft อาวุธครับนี่คือง้าวนะใช้เหล็ก3อันแล้วก็ nugget 1อันโอเคมัน craft ได้แต่แบบเหล็กอะดิโอเคผมใช้ดาบไม้ไปก่อนแล้วกันนะผมว่ามันคงไม่เสียหายมากนะครับของนั่นเองวินี่บ้านอะไรวะเนี่ยทำไมมันเปิดโล่งขนาดนี้วะ ไม่รู้ที่รู้มีของแล้วก็บ้านหลังนี้เป็นโบสถ์นะเนี่ยมาดูว่าจะมีของอะไรหรือเปล่านอกจาก library ที่มีหนังสือ uncommon เฮ้ยไม่ใช่อะไรวะ go for it ไม่รู้กันคืออะไรแต่ว่านี่หีบ เจอลูกตาอีกแล้วว่ะลูกตา Crow's Eye นะครับผมโอเคเราสามารถเอามาเก็บรวบรวมเพื่อไป The End ได้นะครับผมในท้ายเกมนะ ถือเป็นเรื่องดีข้างใต้นี่มีหีบไหม ไม่มี บ้านนี้ก็น่าจะหีบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไป เฮ้ย You feel like something is chasing you เชี่ยแล้วไงมีคนกำลังจับตาจ้องมองแล้วครับ เวรกรรมแล้วผมต้องกลับบ้านก่อนว่ะไอ้เหี้ย กูยังหาเหล็กไม่ได้เลยอ่ะจะ craft อาวุธ ชั้นบน มีเพชรเอ้ยเหล็กเราครบแล้วนี่ไงผมเหล็กที่บ้านเรามีอีก1อันนะครับรวมกันนี้ก็เป็น2อันซึ่ง ครบแล้วนั่นเองเดี๋ยวเราไปกลับทางไหนดีวะไปรีบกลับดีกว่า เหมือนมีบางอย่างกำลัง ไล่ตามแล้วนะครับรีบนอนก่อนไปเราจะได้มีเวลามาทำตอนเช้านะครับ craft อุปกรณ์แล้วก็สำรวจต่อ ส่วนใหญ่ part แรกๆก็มีแต่การสำรวจนะ Morning ตื่นเช้าครับ เช้าวันนี้เราจะ craft อุปกรณ์ที่เรียกว่าง้าวนะ แต่ก่อนอื่นเก็บของก่อนนี่โหได้ของมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่าเราจะ craft สิ่งที่เรียกว่าง้าวครับง้าวก็เรียงเหล็กอย่างนี้แล้วก็ stick แบบนี้ แล้วก็ต้องใช้เหล็ก nugget 1อันว่ะซึ่งเรายังไม่มี เหล็กเศษเหล็กทีนะครับแต่ต้องไปหาเศษเหล็กก่อนลองเดินหาทั่วๆหมู่บ้านแล้วกันเผื่อเจอนะครับพยายามลองรู้ดูนะครับเผื่อเจอเหล็ก อันนี้มีอุ้ยนี่ไงเหล็กโอเคโอเคเราทำเศษเหล็กได้แล้วครับ มาเลย เรียบร้อยทำอาวุธได้แล้วไปเรากลับบ้านกัน นี่ได้แล้วแล้วครับทวนบัลลังก์หรือสั้นๆว่าง้าวนะครับนี่ได้แล้วง้าวมาแทนดาบดาบนี่ผมเก็บไว้ในหีบแล้วกัน pickaxe ด้วยโอเคต่อไปก็ครับผม craft pickaxe ผม craft pickaxe เพชรเลยดีไหมวะ เออ craft เลยดีกว่ามาไหนๆก็ไหนๆแล้วเพราะว่าเราจะได้มีไว้ขุด พวกบล็อกที่มันแข็งๆได้นะครับใน mod นี้นะ craft เลยนี่โอเคแล้วเราก็จะเก็บไว้ในหีบก่อนเพราะว่าเราค่อยใช้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวเผื่อเรามีประสบอะไรขึ้นมาแล้วผมเผื่อโยนของทิ้งเราจะเริ่มจากการสำรวจใกล้ๆก่อนก็คือตรงนี้ครับผมจะเริ่มจากการสำรวจบ้านตรงนี้ก่อนนี่ mark ไปเลยโอเคตรงนั้นมีบ้านอยู่ว่ะโอเคเราแวะตรงนั้นก่อนนะครับนั่นข้างหน้านั้น เวลามี damage ก็ได้ยินเสียงแมวร้องด้วยนะเป็นเสียงรองเท้าครับ นี่มี blast furnace ด้วยขุดมาเลย จัดมาเอาไปเผาแร่นะครับแล้วก็ตรงนี้มีปลาแซลมอนย่างเราไม่เก็บแล้วกันนะ ถึงแล้วโอ้มีข้าวเต็มเลยมีตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ มันชื่อตัวอะไรวะคล้ายๆกับหุ่นไล่กานะครับ ไม่ตีเราว่ะโอเคมันเป็นมิตรนะครับไม่แน่ตอนกลางคืนมันจะตีเราก็ได้ตรงนี้มีเบอร์รี่กับ sunflower แล้วเก็บแค่หนังสือมาแล้วก็ มันไม่น่าด่าเรามั้งโอเค นั้น loot ให้หมดทั้งหมาด loot ให้หมดทั้งนี้เลยแล้วกัน ชิบหายชิบหาย ผมบอกไปตีมัน เวละเวละเวละ ออกมาก่อนออกมาก่อนโอเคผมว่าผม เผลอจาม โอ้ยเดี๋ยวได้อะไรวะเนี่ย Ethereal Spirit ว่ะแล้วเมื่อกี้ก็ได้ Achievement Overkill ด้วย สุดยอดไปเลย ตรงนี้มีเกาะอยู่ไทก้ามันป่าไทก้านะครับเราจะลองเดินไปฝั่งนี้แล้วกันเนี่ยเดินไปข้างหน้าเนี่ยมาดูว่าจะมีอะไรรอเราอยู่หรือเปล่านะแล้วก็ถ้าไม่มีแล้วเราก็จะกลับมาไปอัปเกรดของที่บ้านแล้วกัน โอ้โหถือว่าแร่เยอะวันนี้นี่แร่อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นแร่สังกะสีครับ ขุดแร่แล้วกันให้หมดเลย ชิบหายชิบหายชิบหายตัวอะไรวะ ซอมบี้ bruiser ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะ ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยเมื่อกี้กำลังขุดแร่อยู่ตัวอะไรไม่รู้ ก็ได้เวลาขุดต่อ ผมว่าผม craft torch ดีกว่าเราจะได้ไม่มืดนะแบบ craft torch เอาไว้ถือมือขวาเฉยครับโอเคผมถือท็อตไว้มือซ้ายเนี่ยจะได้ไม่มืดเกิน ขุดแร่ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวมันจะ นานเกินโอเคผมว่าเรารีบกลับบ้านก่อนดีกว่านะเพราะว่ามันเริ่มดึกแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกับภัยอันตรายนะผมว่าเราไปพักในบ้านหลังนั้นก่อนดีกว่านะไม่งั้นเราเจอดีแน่ครับตอนกลางคืนเราไม่น่าอยู่รอดได้เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันกลัวผมนี่หว่าเฮีย creeper อะไรวะเนี่ยแม่งตัวเอ้ยเฮ้ย ชิบหายสวิตเลยวะ เชี่ยเอ้ย แม่งวิ่งเร็วด้วยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเข้ามาหลบ โอเคหาบล็อกอะไรวางปิดไว้ก่อน ตรงนี้มันน่าเข้าได้นะครับถือว่าปลอดภัยโอเคมาเดี๋ยวเรามา aura farming กันดีกว่าแต่ว่าผม save เตียงก่อนแป๊บนึง กันตายนะครับ save ไปก่อน มาไหนมามาผมปักท็อตก่อน ให้สว่างสว่าง โอ้ยโอ้ยผีเวน อะไรเนี่ย เบรสเรสสปิริต เรียบร้อยฆ่าอัศวินได้เหมือนได้อะไรวะเนี่ยคล้ายๆกับเหล็กนะครับนั่นน่ะ เนี่ยอะไรวะเนี่ย dark metal อะไรวะเนี่ย dark metal ว่ะสวยเก็บมาเลย น่าจะเป็นแร่ที่เอาไว้ craft ชุดเกราะอะไรได้นะถือว่าสุดยอดครับรู้ช่างมันผมเข้าบ้านดีกว่า มา เจอตอนเช้าครับเรียบร้อย7 นาฬิกา เรียบร้อยแล้วครับในเวลาย้ายออกกันเราจะกลับบ้านกันนะไปอัปเกรดของที่บ้านกันนะแล้วก็ไป craft เป็นทวนบัลลันผมจะ craft เป็นเงาเพชรเลยแล้วกันนะเพราะเพชรเรามี3อันพอดีนะครับ ถึงแล้วด้วยความรวดเร็ว บ้านอยู่ใกล้ๆนี่เข้าทางนี้เลย ทางเข้าบ้านเรามีหลายทางครับแล้วผมก็จะเอานี่ blast furnace มาวางเพราะว่าเราจะมาเผาแร่กันนั่นเองนี่แร่ที่เราจะเผาก็คือ เผาอะไรก่อนดีวะ ผมเผาเหล็กก่อนแล้วกันเพราะเหล็กสำคัญสุดนะครับนะ เผาเหล็กก่อนดีกว่าแล้วก็ของพวกนี้ก็เก็บ16ชั้น16อันแล้วกันแล้วก็ใส่เข้าไป ใส่ค้างไว้เลยนะครับเราจะได้ มีฐานสำรองเอาไว้อันดับแรกเดี๋ยวเราผม craft อุปกรณ์เพชรเลยดีกว่าอุปกรณ์เหล็กเลยดีกว่านี่ผม craft ขวานเหล็กก่อนอันดับแรกขวานเหล็กแล้วก็ลั่วเหล็กนี้ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะค่อย craft ดีกว่าจัดมาโอเคผมจะ part นี้ผมจะเคลียร์บ้านก่อนแล้วกันเพราะว่าบ้านมันค่อนข้างจะรกนะครับเราจะเคลียร์ให้มันเป็นวางหีบอะไรวางอะไรได้นะพวกเตียงนี่ก็จะทุบออกด้วยนะเหตุผลที่ผมสร้างบ้านก่อนนี่ก็ไม่มีอะไรนะเพราะผมเป็นคนที่เวลาเล่นเกมทุกรอบผมจะมีบ้านผมจะอยากจะสร้างบ้านให้ตัวเองแน่นหนาไว้ก่อนนะเพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องมากังวลทีหลังนะครับ ผม craft อาหารเพิ่มดีกว่านี่ wheat มีตั้งเยอะนะ แล้วก็มีขนมปังอีกเยอะด้วยมา ไปออกสำรวจต่อนะครับ ชีวิตเราต้องดำเนินด้วยการสำรวจ เพราะฉะนั้นเราจะไปตรงเฮ้ยแต่ว่ามีบ้านคนตรงนี้ไหวไหมเนี่ยตรงเนี้ยลองไปดูดิ ตอนนี้อาหารแล้วก็พอเพียงครับ อาวุธอะไรก็พอมา เราไปดูกันดีกว่า หมู จัดมาหนึ่งตัว แล้วค่อยผมจะค่อย craft มีดอีโต้แล้วกัน แล้วก็ craft ที่แขวนนะ เพราะว่าไอ้ที่แขวนนะมันจะทำให้เราได้เนื้อเยอะกว่าเดิมนะเวลาเราแล่นะครับ ระหว่างทางที่ผมผ่านนี่มีรูเหมืองเยอะเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาเวลาว่างไปสำรวจบ้างแล้วกันเนี่ยหลุมเนี่ย พยายามหาของไปแต่ว่าตอนนี้ก็สำรวจก่อนนี่เราใกล้ถึงแล้วครับ นี่ถึงแล้วเหมือนเป็นอะไรวะเนี่ยคล้ายๆป้อมปราการเลยครับแต่เราไปหลังเล็กก่อนแล้วกัน ตรงนี้มีแต่ target ว่ะเป้าหมาย แต่ว่ามี flint ครับ เก็บด้วยแล้วกันเผื่อสำคัญเฮ้ยมี monster hunter ว่ะตัวอะไรวะเนี่ย เป็น kill skeleton 5ตัว what the fuck อ๋อเป็นภารกิจครับ ชั้นบนนี้น่าจะต้องมีของดี emerald แล้วก็นี่ก็ emerald เหมือนกัน ชั้นบนสุดมีหีบไหมไม่มีเลยว่ะ ตรงนี้เคลียร์ครับ ต่อไปเราไปตรง เฮ้ยตรงนี้มีบ้าน นี่ <laughs> ตรงไหนมีบ้านเราจะไปตรงนั้น เฮ้ย อ๋อ มันขังพวก pillager ไว้ในนี้ด้วยว่ะเนี่ย ดูดิ pillager จริงๆเลยเนี่ย ผมรู้สึกคันไม้คันมือว่ะสักหน่อยแล้วกัน เฮ้ย ผมขุดประตูเหล็กกลับไปด้วยดีกว่า ประตูเหล็กเป็นประตูบ้านเรานะครับ บอกเลยว่าตอนนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัด เก็บประตูมา ถึงแล้ว เฮ้ย โอ้ย เจอ witch แม่มดครับ โอ้ย ผมเข้าบ้านดีกว่า อันตราย อันตราย มันอาจจะเปิดประตูได้ เพราะฉะนั้นผมจะเอาบล็อกมาขวางเอาไว้ ตรงนี้ด้วย ตอนนี้ monster ล้อมบ้านเราไปหมดแล้ว มีทั้งลูกซอมบี้ด้วย ตรงนี้เป็นอะไรวะเนี่ย Sculk sensor คืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้ว่าอุ้ย อะไรวะเนี่ย Smithing template อะไรวะ หูเต็มเลย ของอะไรวะเนี่ย ของ rare ทั้งนั้นเลยครับ สวยสวยสวยเก็บมา ตรงนี้เราบล็อกไว้ละ ไปชั้นบนครับ ชั้นบนมีตรงนี้ออกได้ โอเค เป็นระเบียง ตรงนี้มีเหล็ก ขูดให้หมด สวยงาม แล้วก็ตรงนี้มีหีบ อุ้ยชุดเกราะเหล็ก สวยเลย โห กูต้องการอยู่ ใส่เลยเรียบร้อย ดูเท่เลยทีเดียว ผมว่าผมเผาแร่ที่นี่เลยดีกว่า เนี่ย ไหนๆก็มาแล้ว มาเผาเลย ใช้บล็อกถ่าน นี่ใช้บล็อกถ่านได้ด้วย ไฟน่าอยู่นานนะครับ เนี่ย เผาไปเลย สดๆร้อนๆ ตอนนี้เราอาศัยที่นี่ไปก่อน เพราะว่า monster ลุมล้อมบ้านไปหมด ตรงนี้ก็มี NPC 2 ตัวเป็นเพื่อนเรานะครับ แล้วก็มีของหัวหอมอะไรต่างๆนานารู้ทั้งหมด ผมว่าเดี๋ยวเราหาจุดฟาร์มกันดีกว่า เนี่ยเราจะเปิดประตูทิ้งไว้แล้วกัน เปิดประตูสักครึ่งนึงครับ เพื่อให้พวกมันเดินเข้ามานะ ว่า save เตียง save เตียง ใช่ใช่ลืม save เตียงไว้ โอเค บล็อกทางไว้มา เราจะเปิดประตูตรงนี้ครับ มันน่าจะปายาเข้ามาแน่เลยว่ะ ตีไปก่อน มา เปิดไปก่อน เรียบร้อย โอเค โห ได้หมวกด้วย น่าจะใกล้เช้านะผมว่า ดูแดดนี่มองไม่เห็นว่ะ ว่ะ ลืมเหล็กเผาไว้อยู่ เป็นไงบ้างเหล็ก ได้มา2บล็อกล้วน โอ้ ถือว่าเผาช้าเหมือนกันนะเนี่ย ดูดิ กว่าจะได้สักบล็อกหนึ่งเผาโคตรช้า เรียบร้อยเผาหมดแล้ว เหล็ก ได้มาทั้งหมด44ก้อน สวยงาม นี่ไงซอมบี้ หูเต็มเลย มา เอ้ย ลืมมันเข้าได้ ไอ้เหี้ยมันไม่มีหลังคา โอ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย ติดสถานะ โชคดีกูเกิดในบ้านเว้ย มา มา มาดิตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ตัวอะไรวะตัวอะไรไม่รู้ปิดทางปิดทางก่อน บล็อกทางไว้ก่อนโอ้มีหนอนของแล้วแน่นจัดเลยผมว่าเรากลับบ้านไปเก็บของก่อนดีกว่านะเนี่ยของแน่นจัดเหลืออยู่2ช่องเองอาจจะต้อง craft กระเป๋านะครับมาเราย้ายที่ครับ ไปตรงนี้มั่ง อ้าวโหโล่งจริงเลยหุ้ยอะไรวะเนี่ยขลุยเรียกมาเราไม่เอาแล้วกันนะมันไม่ค่อยสำคัญครับเอาแค่นี้ ก็พอแล้วตอนนี้ของอัดแน่นจะจัดเดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านกันดีกว่านะไปกลับบ้านตอนกลางคืนนี่แหละ เรียบร้อยถึงบ้านแล้ว มาเก็บของกันต่อไปผมว่าผมจะ craft ตะขอแล้วก็ craft อีโต้ดีกว่านะเอามาหัดเนื้อนะครับแล้วก็จะได้เอาเนื้อไปย่างกันได้นะครับนะมีหมูแล้วก็มีวัวผมจำได้เราจะมีวัวด้วยวัวเราอยู่หีบนี้แน่เลยนี่ไงวัว8ตัวครับนี่ไงเจอแล้วท่านผู้ชมนี่ cleaver มันอ่านว่า cleaver นี่โอเคกดบันทึกไว้เลยแล้วก็นี่ตะขอ meat hook จัดมาได้แล้วนี่โอ้โหใช้ nugget craft แบบนี้จัดมาแล้วก็ craft ใช้ nugget เหล็ก nugget นี่วางเป็นรูปอย่างนี้ครับ แบบนี้เราก็จะได้ สิ่งนี้เรียกว่ามีด meat hook ก่อนโอเค <laughs> ครับ meat hook ก่อนแล้วก็อีโต้ครับไงวะอีโต้ใช้เหล็ก stick โอเคนี่ได้แล้ว cleaver มีดอีโต้กับ meat hook ผมจะไปวางไว้ตรงไหนดีผมวางไว้นอกบ้านแล้วกันนะเพราะว่าในบ้านที่ไม่พอผมจะทำสัก3ตะขอสัก3อันแล้วกันมาวางนะครับ meat hook ครบแล้ว5อัน แล้วก็วางเนื้อเลยครับแขวนเอาไว้ มันจะทำให้เราได้เนื้อเยอะขึ้นนะอย่างที่ผมบอกเลาะเนื้อออกมานี่เราก็จะได้กระดูกมันด้วยนะ นี่แล้วเนื้อก็จะเยอะขึ้นเห็นไหมเป็น4ชิ้นครับ ผมลืมไปว่าผมปิดไมค์อยู่ให้ตายเถอะโอ้โหขุดเนื้อเสร็จแล้วเล่นต่อมันโดยไม่รู้อะไรเลยโอเคสรุปเมื่อกี้นะก็คือผมไปขุดเนื้อมาเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็ กลับไปทำ smoker นี่แล้วก็ประมาณนั้นแล้วกันไอ้เหี้ยเมื่อกี้ลืมเปิดไมค์โอ้เสียงกล NPC อย่างดังเจอพรุ่งนี้เช้าครับ เช้าวันสดใสอีกวันหนึ่งนะครับตอนนี้เนื้อเราได้ทั้งหมด10ชิ้นแล้วแล้วก็ cleaver นี่ผมเก็บไว้เลยดีกว่าแล้วก็มีหนังด้วยโอเคหนังนี้ก็มาทำเป็นกระเป๋าได้นะครับกระเป๋าก็สามารถอัปเกรดได้ผมทำกระเป๋าเลยดีกว่านี่กระเป๋าใช้หีบแล้วก็ string หนัง4หีบ1 string 4 string 4 string เหมือนว่าเราจะเอ้ยมีโอ้ string 4พอดีเลยนี่แล้วก็หนัง4เราใช้ขนแกะแบบนี้ก็ได้เอาใช้ขนแกะดีกว่า ให้คุ้มหน่อยครับมาเรามา craft กันเลยโป๊ะเรียบร้อยได้แล้วกระเป๋าตอนนี้มันยังเปิดได้แค่3ช่องอยู่นะครับซึ่งเพราะฉะนั้นเราจะอัปเกรดให้มันเป็นเหล็กแล้วกันมันจะได้ใส่ของได้เพิ่มนั่นเอง นี่เหล็กใช้ทั้งหมด8อันนะ วางเรียงล้อมรอบครับเพื่อที่จะทำกัน อัปเกรดกระเป๋าให้เป็นแบบ iron มันจะทำให้เราได้ พื้นที่เยอะขึ้นซึ่งเราก็จะอัปเกรดต่อไปเป็นทองไม่รู้ว่าทองจะพอหรือเปล่า8ก้อนเฮ้ย8ก้อนพอดีเลยว่ะ เอามาอัปเกรดได้นะเพราะว่าทองเราไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ โป๊ะแล้วมันก็จะเพิ่มช่องมากกว่าเดิมนี่โอเคต่อไปก็จะอัปเกรดเป็นเพชรซึ่งเรา ไม่ทำดีกว่าเปลืองแค่นี้ก็พอแล้วไหมเดี๋ยวใส่ไว้ตรงข้างหลังครับนี่ bag แล้วก็กด B เปิดกระเป๋าสุดยอด ไปสำรวจแล้วกัน part นี้ไป เตรียมท็อตไปด้วยแล้วกันแล้วก็ craft อาวุธเพิ่มผมว่าผมทำอาวุธเป็นเพชรเลยดีกว่านี่ เฮ้ยยังดีกว่าค่อยดีกว่าไม่งั้นเปลืองเกิน โอเคส่วนท็อตผมจะเอาไปเพื่อถือมือขวาไว้นะไม่ได้เอาไว้ปานะไม่ได้เอาไว้ วางครับจุดที่เราจะไปสำรวจก็คือผมจะไปแถว เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ยใต้น้ำ อะไรวะ คืออะไรไม่รู้อะใต้น้ำตรงเนี้ย แล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นวิหารด้วยว่ะเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันมา ข้างล่างนี่มีบ้านคนด้วยว่ะบ้านนี้น่าจะเป็นบ้านที่เราสำรวจแล้วนะผมว่า หรือเปล่าวะ เฮ้ยยังไม่มาที่บ้านอะไรวะเนี่ย มี skeleton ด้วย โหวิหารอะไรวะเนี่ย มาเป็นพีระมิดเลยผมจะว่ายน้ำไปแล้วกัน ใช้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยติดสถานะ Free Willy อะไรวะเนี่ย Challenge Complete Free Willy ได้ buff มาด้วยครับ buff อะไรไม่รู้แถมทำให้เราว่ายน้ำเร็วด้วยนะถือว่าสุดยอดครับนี่พีระมิด แต่ว่าข้างหน้าเรามีเฮ้ยตรงนี้มีบ้านคน ซึ่งมี potato และเราก็จะเก็บมัน ในบ้านก็โอ้โหเตียงปลอมเนี่ยเตียงทำมาจาก พรม พีระมิดนี้เอ้ยมีหีบตรงนี้มีหีบ หีบหมูมีเหล็กโอเคสวยแล้วก็มีขนแกะสำคัญแล้วก็เท่านี้ก็หมดมาได้เวลาเข้าไปสำรวจในพีระมิดกันละ มาดูว่ามันจะมีอะไรต้อนรับเราอยู่บ้างนะผมว่าน่าจะมีกองทัพ monster แน่เลยบ่ดูทรงละ ตรงนี้มีสิ่งที่เรียกว่าแคมป์อะไรสักอย่างอยู่แต่ว่า ตรงนี้ก็ไม่ใช่ทางเข้านะครับทางเข้านี่ไงทางเข้าอยู่นี่ soul lamp ตะเกียงเหรอขุดได้ไหม ได้ มาลงไปเลยพยายามอย่าโดนก็พอนะ โอเค ink spawner เอ้ย ink titan ตีได้ไหม ตีได้ มันไม่ทำอะไรเราหรอวะ เฮ้ยไม่ทำมันไม่ทำอะไรเราท่านผู้ชม ได้อะไรวะเนี่ย ink vase ไปเดี๋ยวเรากลับขึ้นไปดีกว่า ดูท่าไปหน้ามีอะไรแล้วครับตรงนั้นมีหอคอย pillager เฮ้ยเราสามารถ ไปสู้น่าจะได้นะผมว่าเราไหวครับ โอ้ยซอมบี้เต็มเลยเวลาไม่ใช่ซอมบี้ดิ skeleton หลบในบ้านมึงนี่แหละ โอเค อย่างน้อยข้างในก็ปลอดภัยกว่า เฮ้ยมาแล้ว หนึ่งตัวจัดมาก่อน1 เม็ดโอเคหูได้แล้วเนี่ย silver nugget มาเลยมาเลย ข้างบนเป็น spawn ตรงนี้มีโชคดีที่ไม่มีตัวถือขวานนะไม่งั้นเราตายไปแล้วครับ ทุบกวาดไป โอเคหีบ เนี่ยเสียงเหมือนหมาเลยท่านผู้ชมจากตรงไหนอะข้างบนเหรอ ตรงนี้หีบโอเคมีเหล็กสวย ถ้าดูจากในแมปตรงนี้เราไปได้นะเนี่ยตรงเนี้ย เราจะไปตรงนี้แล้วกัน ไปดูว่ามีเตียงหรือเปล่าเราจะได้หลบภัยครับเพราะฉะนั้นเราไป รีบฟ้ากันเลย รีบไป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 เราพยายามอย่าไปสู้กับมันไม่งั้นเราจะติดสถานะ bleeding หรือว่าเลือดลดได้นั่นเอง โอ้ยโอ้ยเชี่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 ย ไอเวนตีรัวเลยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่ไงมีแสงไฟอยู่แล้วก็มีตัวอิงกันอีกแล้ว pillager ถือดาบ อันไหนอันตรายกว่าวะเนี่ย pillager ถือดาบ อะไรกันโอ้ยโอ้ยชิบหายชิบหายกูจะตาย เว้ยท่านผู้ชม กูจะตาย สรุปของที่เราไปได้มาเมื่อกี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันอาจจะนิดๆหน่อยๆนะครับเพราะว่าเราสำรวจแค่แป๊บเดียวกูก็แตกซะแล้วโอเคท่านผู้ชมก็ขอบคุณที่ดูคลิปพวกเราจนจบสำหรับวันนี้ครับลาไปก่อน สวัสดีครับ